ถ่ายทอดออกมาเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทของบัวบงกชเป็นบทที่แอฟรักมากๆแล้ว และแอฟอยากให้ บทบาทนี้มันแทนใจ แอฟแทนใจคนเขียนบท ให้มันสื่อทุกอย่างไปให้ถึงคนดู แล้วพอผลงานมันออกไป คนดูก็รับรู้ได้จริง ๆ แล้ว มันมีหลาย ๆ คนมาก ๆ เลยที่เจอแอฟแล้วเขาบอกว่าเขาแบบ รู้สึกว่าเขาดูแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้รับความเข้าใจ มีคนแบบเข้าใจเขา มีคนแบบหัวอกเดียวกันเขาดูแล้วเขาได้กำลังใจที่ดีในการต่อสู้เพื่อชีวิตคู่และชีวิตครอบครัวค่ะและรู้สึกว่าบทนี้มันมีคุณค่ากับแอฟมาก ๆ เลยแอฟรู้สึกว่า แอฟจะต้องตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับบทนี้ ตั้งแต่ตอนนั้นโดยที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องรางวัลใด ๆ ค่ะ แต่เมื่อวันนี้เมื่อเราได้รางวัลก็ รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างที่เมื่อกี้พูดบนเวทีคือครั้งนี้เป็นครั้งที่สองหลังจากที่ครั้งแรกมันนานมากแล้วมันแบบ17 ปีที่แล้ว
อืม
17 ปีที่แล้วไม่อยากจะเชื่อเลย คือไม่ได้รู้สึกว่ามันนานขนาดนั้นเลยอะค่ะ
พี่แอฟรู้สึกไงว่านอกจากเราเลือกบทแล้วบทก็เลือกเราในช่วงเวลานั้นพอดี
ใช่ค่ะ อยู่ในวงการบันเทิงมาสุดท้ายแล้วแอฟเชื่อว่าความสามารถก็ส่วนหนึ่งจังหวะเวลาก็มีส่วนด้วยเหมือนกันค่ะ ที่จะทำให้เราแบบจังหวะเวลานั้นๆมันเหมาะกับบทนั้นๆกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเหนื่อยกับบัวบงกชยังไงบ้างเพราะว่ามันต้องเล่นเรียวตลอดเวลาตามที่ที่เขาบอกไป ความเรียว
เหนื่อยขนาดไหนเรียวขนาดไหน
กว่าจะดู
อ๋อ ความเรียว คำนี้จริงๆมันค่อนข้าง subjective ว่า real แบบ real ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน บางคนชีวิตจริงยิ่งกว่าละครอีก เราอาจจะฟังดูชีวิตจริงเขาอาจจะฟังดูไม่ real ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแอฟก็ถ่ายทอดใน ตาม บทบาทที่ได้รับอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดแล้วแอฟรู้สึกว่าความยากที่สุดในบทนี้ก็อาจจะตรงกับคำนี้มั้งคะคือคำว่าคือการแสดงที่มัน real คือมันต้องแบบ พอดีอะค่ะสำหรับแอฟความพอดีนั้นยากมากๆเลยนะคะ คือจะเล่นให้สุดโต่งหนักๆไปเลย จัดๆไปเลยมันก็ย่อมได้เหมือนกันแอฟก็พร้อมที่จะทุ่มไปขนาดนั้นเหมือนกัน แต่อะไรที่มันอยู่ในความพอดีกับ มันพอดีแล้ว ทำให้เราไม่ต้อง
พยายาม
ไม่ต้องแบบไม่ต้องเค้นมันเยอะ แต่ว่าคนดูแล้วดูแล้วรู้สึกเยอะ อันนี้คือความพอดีสำหรับแอฟซึ่งมันยากค่ะขนาดทำมาหลายปีมันก็ยาก
แอฟรู้สึกไงนอกจากได้รางวัลแล้วละครเรื่องนี้ก็ยังเป็นละครของไอดอลของเมียหลวงทุกคนที่รู้สึกว่าอย่ายอมเราก็ต้องสู้ในทุกทางที่มันมีตามกระบวนการต่าง
ใช่ค่ะ ถึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคุณค่าค่ะสำหรับแอฟมากๆ ต่ออย่างที่บอกต่อให้แอฟไม่ได้รับรางวัลเรื่องนี้ก็จะเป็นบทที่อยู่ในใจแอฟเสมอนะคะว่าเป็นบทบัวบงกชเป็นบทที่แอฟรักค่ะ เพราะว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ต่อสู้เพื่อชีวิตคู่และชีวิตครอบครัว เพื่อลูกเพื่ออนาคต ชีวิตครอบครัวของเราคือ เมื่อกี้เลยอยากจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงคนเดียวว่าสังคมสมัยใหม่ บางคนก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็มีเช่นกันคือแอฟถึงบอกว่าอยากให้กำลังใจทุกๆคนที่ทำทุกอย่างเพื่อชีวิตคู่ให้รอดให้มีความสุขและชีวิตครอบครัวที่มีความสุขและสมบูรณ์ค่ะ
จริงๆพี่แอฟถ้าพี่แอฟเป็นบัวบงกชเราสู้ได้ถึงเขามันหมายถึงอะถ้าเราเป็นเขาเราสามารถสู้ได้กับบัวบงกช
อ๋อ
จริงๆมันได้ไหมหรือว่ามากกว่า จริงๆพอมานั่งย้อนดูละ
<laughs> ไม่กล้าตอบเลยค่ะ
เพราะว่าบัวบงกชเขาสู้แบบว่าสู้แบบหัวชนฝา
ใช่ใช่ค่ะ คือด้วยพลังใจอ่ะ ส่วนตัวแอฟไม่แพ้บัวบงกชแน่นอนแอฟเชื่อว่าพลังของความเป็นแม่ ทุกๆคนนะคะจะมีแบบพลังแบบเต็มที่เลยเพื่อลูกของเรานะคะ แต่ว่าแอฟอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มันไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องขึ้นศาลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องเป็นส่วนที่แอฟต้องทำการบ้านเยอะ
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็จะได้เห็นบทอะไรใหม่ๆจากพี่แอฟแล้ว
อุ้ยสำหรับแอฟยิ่งอยู่มันก็ยิ่งยากเนอะคือเราอยากได้บทที่แปลกใหม่ท้าทายรวมถึงมันต้องมีคุณค่า ไม่ว่าจะกับคนเล่นหรือกับคนดูอะค่ะอยากให้มันดูแล้วได้อะไร คือไม่ได้ความสุขก็ได้กำลังใจได้ข้อคิด
แล้วอย่างมารับรางวัลวันนี้แฟนรู้ไหมคะแฟน
ค่ะ
แต่ให้กำลังใจไหมคะวันนี้
ค่ะ ให้กำลังใจค่ะ
อย่างพี่แอฟเห็นแล้วใช่ไหมครับกับข่าวที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
สายตาของนนกุล
โอ้ย
คนจับจ้องว่า
สายตาเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วก็สายตาหลอกกันไม่ได้
อ๋อค่ะ
ยังไงบ้างกับข่าวที่มันเกิดขึ้นที่คนจับประเด็น
ก็ ไม่รู้จะออกความเห็นยังไงเลยค่ะหมายถึงว่ามันก็ สำหรับแอฟมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยค่ะ ถ้าให้พูดตรงๆมันก็มีแต่ดีขึ้นค่ะหมายถึงก็ happy ดีค่ะ
มันเป็นแค่ช่วง moment แบบนิดเดียวแล้วคนก็จะเอาไปจับเป็นประเด็นจนได้อะพี่แอฟ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วแอฟคิดว่าแอฟอาจจะไม่ต้องอธิบายเองด้วยซ้ำถ้าไปอ่านในคอมเมนต์ก็หลายๆคนก็จะเข้าใจ เช่นแบบ คือแอฟ <laughs> อยู่ๆแอฟก็ emotional แบบร้องไห้อยู่แล้วเขาจะแบบยิ้มได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีหลายๆเหตุผลนะคะแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้ได้มีโอกาสเจอทุกคนก็ดีค่ะ อยากทำความเข้าใจอีกครั้งว่า คือตอนนี้บางคนเอาไปพาดหัวแล้วก็แบบ คืนนี้ก็ขออนุญาตพูดตรงๆเวลาพาดหัวสั้นๆเพื่อจะล่อคนเข้ามาแล้วทุกคนก็มากระหน่ำแอฟอะค่ะมัน แอฟว่าอันนี้ก็ อย่าทำอย่างนั้นกับแอฟเลยค่ะ คือ มันอาจจะมีบางอันที่เป็นแบบ ทำให้เข้าใจผิดว่าร้องไห้เพราะเรื่องอื่นแต่จริงๆอยากจะบอกอีกครั้งทำความเข้าใจว่า ถ้าเศร้าไม่ร้องค่ะ ซึ้งก็เลยร้องค่ะ เพราะว่าเนี่ยแหละค่ะพี่ๆน้องๆที่อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นมันทำไมไม่รู้มันทำให้แอฟรู้สึก ซึ้งใจที่เนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแล้วทุกคนก็มีความเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมาอันเนี้ยที่แบบเดี๋ยวอยากมอง พวกนี้จะชอบทำให้แบบเสียน้ำตาแต่ถ้าไม่ต้องห่วงค่ะถ้าเศร้าถ้าเสียใจ ไม่ร้องค่ะ
แสดงว่าข่าวนี้มันก็มีผลกระทบต่อ เราทั้งคู่หมายถึงกับ การที่คน
จริงๆมันก็ไม่ได้มีผลกระทบแบบ กับความเป็นตัวตนของเราขนาดนั้นละค่ะแต่แอฟเห็นบางอันแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะความจริงมันไม่ต้องมีก็จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่า พาดหัวเช่นแบบแอฟร้องไห้เพราะผู้ชายหรือว่า มันมีอะไรอีกอะเป็นแบบ แอฟยอมรับแล้วว่าทะเลาะกันแล้วก็ขอโทษก่อนเสมอเนี่ยซึ่งแบบมันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตแอฟอย่าพาดหัวแบบนั้นเพื่อให้ คนอ่านไปเขาก็จะไปมีอารมณ์เปล่าๆใช่ไหมคะแล้วมันก็มันไม่มีอะไรจริงในนั้นเลยแล้วคนก็จะเข้ามาแบบ
เพราะอย่างตอนนั้นนนกุลเขาพูดในที่สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ถนัดหน้ากล้องแต่ถ้าหลังกล้องเขาใส่เต็ม
หลังกล้องเขาจะ เขาจัดเต็ม
เขาขี้เขินค่ะ
แล้วหลังจากนั้นได้คุยอะไรกันบ้างไหมครับพี่แอฟว่าเหตุการณ์
มันเป็นยังไง
หน้างานตอนสัมภาษณ์นั้นเป็นยังไง
ที่มันลุกลามใหญ่
อ๋อไม่ค่ะไม่ได้ถึงขนาดต้องคุยกันค่ะคือแอฟก็ เห็นข่าวเห็นคอมเมนต์แล้วก็ อ่านของตัวเองค่ะไม่ได้คุยกันขนาดนั้นค่ะ
จริงๆพี่แอฟอยากจะเข้าไปคอมเมนต์ตอบไหมคะแบบให้คนที่แบบเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ เข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าบางจังหวะก็อยากค่ะแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งไม่จบอะไรอย่างเงี้ย
คนจะตีความไปอีก
ใช่ค่ะก็สุดท้ายแล้วแอฟก็มีความเข้าใจค่ะว่าสุดท้ายเราไม่มีทางที่จะทำให้ทุกคน รักและเข้าใจเราได้ ก็คงทำได้เท่าที่คนที่รักเราแล้วก็เปิดใจรับฟังค่ะ
ยืนยันไม่ได้มีเกี่ยวข่าวไม่มีอะไรเลยเป็นยิ่งแต่แบบแข็งแรงขึ้นยิ่งแบบกระชับฟัง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
หรือจริงๆเราจะลงรูปจ้องตาหวานๆกันสัก
หนึ่งแมทช์หวาน
ไม่เป็นไรมันไม่ได้จำเป็น
ๆ
แล้ว
คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ซีเรียสแต่คนทำให้มันซีเรียสขึ้นมาซะงั้น
คือ ถ้ามันเป็นอะไรเป็นประเด็นอะไรที่มันซีเรียสแล้วจะวิพากษ์วิจารณ์อันนี้แอฟยอมรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะแต่บางทีพอเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันไม่ได้ซีเรียสแล้วมันไม่ได้มีมูลความจริงอะไรเลยแล้วก็แบบต่อกันไปแล้วก็ให้คนเข้ามา วิจารณ์ บางคนก็พูดแรงค่ะแล้วก็ผ่านไปแอฟรู้ว่าเขาก็แค่เม้นแค่นั้นแล้วก็ผ่านไปแต่ว่า แอฟไม่เห็นประโยชน์ในการทำแบบนี้กับใครสักคนหมายถึงว่ากับคนอ่านด้วยกับตัวแอฟเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีจดชื่อไหมคะพี่แจ๊คจดชื่อโพสต์ไว้อะไรอย่างเงี้ย
สมัยนี้เขาไม่จดแล้วก็แคปไหม
ว้า
ว้า
แล้วส่งใครไหมคะ
ไม่ค่ะไว้
ไว้เฉย
แผ่เมตตา
โอ้ย
แสดงว่าสิ่งนี้ก็ไม่ได้เป็นประเด็นในชีวิตที่ต้องมานั่งถกเถียงกัน
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ก็หวานกันอยู่เป็นแฟนกันเลยเธอ
ไม่ ก็ปกติค่ะ
โอเคไหม ขอบคุณพี่แอฟค่ะ ไปแล้วเนาะ